เอ้ามาทำอะไรกันคะพวกคุณกะเหรี่ยง กะเหรี่ยงมาทำอะไรกันคะ
ไม่ใช่กะเหรี่ยงกะเหรี่ยงเที่ยวเมืองนอกค่ะ
หมดเลยกะเหรี่ยง
กะเหรี่ยงเที่ยวเมืองนอกแล้วนี่รออะไรทำไมคนเยอะคะเนี่ยทำไมคนทำอะไรกัน
กะเหรี่ยงรอ รอเข้าแถว
ลุ้นกัปตันชมค่ะชม
เข้าชมอควาเรียมค่ะ
ค่ะ
เหรอคะอ่าถ้าเป็นที่ว่ากอเป็นยังไงเขาคนเยอะขนาดนี้เป็นไงคะพี่เหมียว
ใจโฮโฮค่ะ
ที่เป็นที่ว่ากอ
ที่ว่ากอ
ค่ะ คนเยอะๆแบบนี้
ยอยอะไรก็เข้าไปไม่มีอะไร
ไม่ <laughs> โดนได้ตังห่าเลยใช่ไหมคะ
อควาเรียมแตกแน่ค่ะ
อ่ะถือให้แม่ค่ะ
แต่แต่ไม่เป็นไรค่ะแค่มาดูแค่นักดำน้ำก็คุ้มแล้วค่ะ
อ่านะคะ
คนคงจะเป็นลมตั้งแต่เริ่มอ่ะ
อันนี้ก็เป็นบัตร Universal แต่ว่าเราจะเข้าไปดูอควาเรียม
นี่นี่
แต่เป็นบัตร Universal แต่เราจะเข้าอควาเรียม
ไม่ไม่
Universal
หน้าต่างมันจะมี
เขาเขียนไว้ข้างหลัง
South
เขาเขียน
เห็นไหม
Asia Aquarium
S E A หนึ่ง day admission
อ่าแต่ข้างหน้าเป็นอันนี้แต่เราจะไปอควาเรียมกัน
Admission Adult
อ่า
อ่า
S E A
นี่พัทยาเป็นไงคะคนเยอะไหมคะ
one day for adult
เยอะค่ะ
แล้วถ้าเราเป็น under เราจะเยอะขนาดนี้ไหมคะ
เรา under ที่
ที่เนี่ยค่ะ ที่ under อะค่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยคือ under
อ่าแล้วที่ที่มันเป็นอันเก่าอะคะที่อาจารย์ว่า
อันเก่า อันเก่าน้อยกว่านี้ อันเก่าน้อยกว่านี้จ้ะ
คนเยอะมากมาก
คนเยอะมาก
พรุ่งนี้ต้องไปต่อ
เนื่องจากว่าน่าจะเยอะเพราะว่าเป็นของใหม่
ต่อแถว under อีก
แล้วได้ข่าวว่าเปิดมิถุนาเนี่ย เปิดเต็ม steam
ที่ไหนคะ
นี่แหละ
อันเนี้ยเหรอคะที่ยังไม่เต็ม
เปิด อ่าที่ผ่านผ่านมายังไม่เต็ม
เอางั้นเราต้องมาใหม่ดิ
ใช่เต็มแล้ว
แล้ว
เอาพอแล้วพอแล้วพอเถอะ